นี่ดีกว่า สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกายที่สวนสนค่ะ ไม่ได้มาสักหลายวันเพราะว่าฝนตกบ้างขี้เกียจบ้าง วันนี้ขยันแล้วออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้คลื่นก็สงบดีใช่นะ ได้ยินเสียงคลื่นดังสู้ๆไหมคะ วันนี้คลื่นสงบดีจัง เอ๊ะ เดี๋ยวลงไปชายหาดกัน อึ๊บ ทางลงก็สูงจ้ะ ได้ยินเสียงคลื่นไหมคะ วันนี้คลื่นสงบดีจัง เสียงคลื่นกระทบฝั่ง เสียงคลื่นซัดฝั่ง กระซิบสั่ง ฟังรักตลอดมา อ้าว ไปนู่นเลย เห็นริบๆนั่นคือเกาะเสม็ดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้โควิดหายก่อน จะพาไปเที่ยวเกาะเสม็ด ชาวบ้านลากอวนกันทางนู้น ลากอวนกันนะ ลากอวนลากเคยใช่ไหมคะ โอ้ น้องโตโต้มาแล้ว น้องหมาตัวอ้วนมาแล้ว ไม่ได้มาซะหลายวัน เช้าเช้าอากาศสดชื่นดีจังเลย